เกรทวรินทร์เผยความในใจหลังละครพรหมลิขิตลาจอ ขอบคุณทุกกำลังใจ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่อง พรหมลิขิต โดยอีกหนึ่งตัวละครที่หลายคนพูดถึงก็คือ สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระที่แสดงโดย เกรทวรินทร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับคำชมเป็นอย่างมาก โดยทางด้านหนุ่มเกรทวรินทร์เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม แอท เกรทขีดล่างไรเดอร์สิบระบุว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต ขอบันทึกไว้ว่าเป็นละครที่แต่งตัวนานที่สุด ขนลุกที่สุดบทยาวที่สุดพูดยากที่สุด และพูดตรงบทที่สุดแล้ว รู้สึกเป็นเกียรติแก่ตัวเองและวงตระกูลมากครับสำหรับบทนี้ งานที่เราตั้งใจทำในหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วได้รับการชื่นชม การพูดถึงในแง่ที่ดีเป็นส่วนใหญ่ นั่นทำให้ผมภาคภูมิใจกับผลงานรู้สึกใจฟูรู้สึกอิ่มเอม รู้สึกคุ้มค่ากับเวลาและความทุ่มเทที่ตั้งใจทำลงไป กราบสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระหรือสมเด็จพระสันเพชรที่เก้าด้วยหัวใจครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งของละครที่ถูกผู้จัดและทีมงานทุกฝ่ายคอยผลักดันอยู่เบื้องหลังอย่า เองเต็มกำลังไม่ว่าจะเป็นช่องสามพระรามสี่พี่หน่องผู้จัดพี่นายผู้กำกับ และทีมผู้ช่วยที่คอยพอหลักดันระมัดระวังเรื่องบทให้ผมพี่เอ๊ะหน้าพี่อิ่งผมทีมไฟ ทีมงานที่คอยดูแลทุกๆอย่างทีมเสื้อผ้าที่คอยต่อปากต่อคำทีม prop สำหรับพลังที่มองไม่เห็น สวัสดิการอาหารเติมน้ำทีม พี อาร์ ของกองและทางช่องฟิลเตอร์ฟินใจหน้าใสกิ๊ก ทั้งหมดนี้เลยครับกราบงามงามจากใจครับที่สุดแล้วนักแสดงร่วมทุกคนเลยพี่โป๊ปน้องเบลที่เราเคยทำงานด้วยกัน แต่ในวันนี้ตัวผมเข้ามาทำงานในอีกบทบาทหนึ่งทำให้ได้มองพี่โป๊ปน้องเบลในอีกมุมมองหนึ่งได้เห็นเสน่ห์ ฝีมือและเคมีของทั้งคู่ผมทำให้ผมเข้าใจเลยว่าทำไมคู่นี้มี เอฟ ซี มากมายยิ่งนัก นางเด่นเอ้ยน้องเด่นคุณถึงจะพูดจาควบคุมไม่ค่อยได้แต่ก็เป็นน้องที่น่ารักมากและฝีมือดีเลยทีเดียว ชมนะนะและทีมอยุธยาบอยแบนด์ทุกท่านที่ร่วมส่งมอบพลังและร่วมรบในทุกๆฉากเคียงข้างเรา ขอบคุณ เอฟ ซี ของผมทุกคนเลยสำหรับกำลังใจ ขอบคุณกำลังใจอีกมากมายในโลกโซเชียลที่ไม่เคยพบเจอกัน ขอบคุณแฟนๆละครที่จากบุพเพที่เหนียวแน่นะครับ รักหนาอเจ้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมจะนำคำชมไปผลักดันในวันที่นอนน้อย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมจะเอาคำติไปปรับปรุงในวันที่ตัวลอย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็ว่าจะไม่ยาวครับ at Broadcast Thai ที วี at ซี เอช สาม Thailand at ซี เอช สาม plus